ฮัลโหลทุกคนกลับเข้าสู่channel onnieyepo นะคะ มาเจอกับอีฟกันอีกครั้งสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิป How to แต่งหน้าค่ะ หายไปนานมากกับคลิป How to แต่งหน้านะทุกคนในลุคนี้นะคะ แต่งกันมาขนาดนี้ไม่ใช่ลุควาเลนไทน์แน่ๆแหละเป็นลุคสำหรับตรุษจีนนะคะสำหรับลุคตรุษจีนในปีนี้ที่อีฟจะนำมาทำเป็น How to นะคะ ก็จะเป็นลุคที่แบบว่าเห็นได้ทั่วไปในหมู่แบบวัยรุ่นจีนอะไรประมาณนี้นะคะ อารมณ์แบบเน็ตไอดอลวัยรุ่นนางแบบจีนเขาแต่งกันนะคะเท้าความก่อนว่าทางเราขายเสื้อผ้าใช่ไหมแล้วก็ของส่วนใหญ่ที่นำเข้ามาก็คือมาจากทางฝั่งจีนก็จะได้เห็นแบบพวกนางแบบเขาเยอะนะคะ เราก็ดูมาว่าเออส่วนใหญ่อะเขาจะแต่งหน้ากันแบบอารมณ์ประมาณเนี้ยสไตล์ประมาณนี้แหละทุกคนแบบตาเด่นๆแก้มแดงๆปากก็คือโทนสีแดง เราก็เลยคิดว่าเออปีนี้เราตรุษจีนเราเอาลุคนี้แล้วกันเนาะคือแต่งตามกันได้แบบไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากมากอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแต่งกันได้ก็เป็นลุคที่แบบสวยนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้ขั้นตอนการแต่งอะไรยังไงบ้างก็ตามเข้าไปดูในคลิปเลยค่ะเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกกันเลยนะคะหลังจากที่เราลงแบบเตรียมผิวเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ก็จะใช้เป็น foundation ของจองแซมุนตัวนี้นะคะที่เลือกเป็น foundation เนี่ยเพราะว่าสาวจีนนะเขาค่อนข้างจะเน้นงานผิวที่กริบอยู่เหมือนกันกริบเหมือนกับทางฝั่งของเกาหลีเลยแต่ว่าของสาวจีนเนี่ยจะต่างกับสาวเกาหลีตรงที่ว่าสาวเกาหลีเขาจะเน้นแนวงานผิวที่กริบแล้วก็ฉ่ำวาวแต่ว่างานผิวของฝั่งจีนเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบโทนแนว matte หน่อยนะคะหลังจากที่ลงรองพื้นเรียบร้อยแล้วอ่ะอีฟก็เลยจะใช้เป็นแป้งพับลงซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อที่ผิวหน้าจะได้ไม่ดูแบบเออฉ่ำวาวเงาจนเกินไปงานผิวเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเขียนคิ้วกันก่อนนะคะวันนี้อีฟใช้ดินสอเขียนคิ้วเป็นตัวนี้นะคะของ Fix Cosmetics สีที่ใช้เนี่ยจะเป็นสี Dark Brown นะคะเท่าที่ดูมาเนี่ยสาวจีนเขาจะเขียนคิ้วแบบทรงที่ดูเป็นธรรมชาติไม่ได้แบบคิ้วโก่งหรือว่าคิ้วตรงเหมือนสไตล์เกาหลีนะคะแต่ว่าก็คือจะเน้นทรงที่เป็นธรรมชาติแล้วก็โทนสีที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นโทนสีที่แบบว่าใกล้เคียงกับสีผมโทนสีดำนั่นเองนะคะซึ่งในลุคนี้ก็จะเขียนไปตามโครงคิ้วที่อีฟได้สักคิ้วไว้แล้วเลยนะคะ เราก็จะมา contour กันนะคะอีฟใช้เป็น contour ของ Lily by Red ตัวนี้นะคะ โทนที่อีฟใช้จะเป็น ศูนย์หนึ่ง ในโทนสีของ Warm Tone การ contour แล้วก็ contour ไปที่โครงหน้าไม่ได้แบบว่าเป็นแนวแบบสายฝอที่แบบเข้ามาอย่างนี้นะคะแต่ว่า contour ไปตรงๆกรอบหน้าเลยเท่าที่เห็นนะเขาก็ค่อนข้างจะแบบว่าชอบแนวแบบหน้าเล็กๆเรียวๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็จะ contour ออกมาให้ชัดหน่อยนะคะทั้งกรอบหน้าแล้วก็สันจมูกเลย อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะก็คือ Dolly Eye ค่ะทางฝั่งของสาวจีนเนี่ยเขาก็ชอบ Dolly Eye เหมือนกันนะคะเราก็จะใช้ contour วาดไปที่ใต้ตาเป็น Dolly Eye เลยค่ะ นะคะเราก็จะเริ่มแต่งตากันเลยนะทุกคนพูดถึงคอนแทคเลนส์ก่อนคอนแทคเลนส์เนี่ยเขาจะใส่เป็นลายที่แบบว่าเห็นค่อนข้างชัดนะคะอย่างวันนี้ที่อีฟใส่เนี่ยจะเป็นลายมินิโซเฟียของคิตตี้คาวาอิค่ะเผื่อว่ามีคนอยากรู้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ palette หนึ่งสองสามอีกอย่างหนึ่งก็คือ palette อายแชโดว์นะคะเท่าที่สังเกตเนี่ยทางฝั่งสาวจีนนะเขาจะแต่งตาแบบค่อนข้างชัดอยู่นะคะที่เห็นในรูปหลายๆรูปจากหลายๆคนนะคะโทนสีที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นโทนน้ำตาลแดงแล้วก็ shimmer ทองอะไรประมาณนี้อีฟก็เลยจะใช้เป็น palette ของเมลินดาตัวนี้นะคะถ้าเป็นเบอร์สอง Maple Leaf นะคะขอซูมเข้าไปที่ตาหน่อยนะอีฟจะใช้สีน้ำตาลผสมกับสีออกแดงอมชมพูช่องแรกนะคะทาไปที่เปลือกตาบนแล้วก็เปลือกตาด้านล่างนะคะโดยที่เราจะทาให้แบบว่าเป็นหางตาชี้ขึ้นนิดนึงไม่ได้แบบเป็นโทนยาวออกนะคะทุกคนเสร็จแล้วนะคะก็จะใช้สีแดงในช่องกลางนี้นะคะมาคัดเบ้าช่วงปลายหางตานิดนึงค่ะสีต่อไปนะคะทุกคนเราจะใช้สี shimmer โทนสีทองนี้นะคะทาไปที่บริเวณกึ่งกลางตาจนถึงหัวตาทั้งเปลือกตาบนแล้วก็ dolly eye ด้านล่างเลยค่ะนะคะเราก็จะมาเขียน inner eye กันนะคะอีกจะใช้เป็นของ Lily by Red ตัวนี้ เสร็จแล้วมาเขียนอายไลเนอร์กันค่ะอีใช้เป็นของอันนี้นะคะดารินนอกจาก inner eye จะสำคัญแล้ว liner ก็สำคัญค่ะเท่าที่เห็นก็คือส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะเขียนอายไลเนอร์เหมือนกันโดยอายไลเนอร์ที่เขานิยมเขียนนะก็จะเขียนแค่แบบว่าช่วงหางตาเป็น wing หางบางๆยาวออกไปนะคะ ค่ะเราก็จะมาดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตาได้เลยที่ดัดขนตานะคะใช้อันนี้เป็นของ โฟร์ ยู ทู แล้วก็ที่ปัดขนตาจะเป็นมาสคาร่าของ Clio นะคะคนนี้คนเดิมใช้คู่นี้เหมือนเดิมนะคะโดยที่อีฟจะปัดอันที่เป็นตัวยาวก่อนแล้วค่อยปัดเป็นตัว volume ทับนะคะ มาค่ะทุกคนหลังจากแต่งตาใกล้เสร็จแล้วค่ะเหลืออีกแค่ไม่กี่ขั้นตอนต่อไปนะคะแก้มนะคะสำหรับการปัดแก้มของสาวจีนเนี่ยจะต่างกับสไตล์ของสาวเกาหลีนะคะสาวเกาหลีเนี่ยเขาจะเน้นงานผิวที่แบบเอองานผิวกริบดูละมุนเขาก็เลยจะปัดแก้มบางใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นของสาวจีนเนี่ยสีแก้มก็ค่อนข้างจะเด่นเลือกมาเลยค่ะสีแดงซึ่งอีฟใช้เป็นตัวนี้นะคะของมิลเอ่อมิลเล่นะคะเบอร์ศูนย์ห้าลีโอนาคือเขาจะเน้นแก้มที่แบบเออสีแดงชัดเจนสีเด่นนั่นแหละเราก็จะปัดไปที่หน้าแก้มเลยนะคะทุกคน แล้วก็ที่สังเกตอะคือเขาก็จะปัดช่วงปลายจมูกแล้วก็ปลายคางให้แบบว่าดูมีสีนิดนึงด้วยนะคะ สำหรับขั้นตอนต่อมานะคะก็คือลิปสติกนั่นเองลิปสติกเป็นสีอื่นไปไม่ได้นอกจากสีแดงค่ะไม่ว่ายังไงก็ต้องสีแดงเท่านั้นนะคะจะเป็นแบบแดง matte แดงฉ่ำหรือว่ายังไงก็ต้องแดงค่ะซึ่งอีฟเลือกมาเป็นแท่งนี้นะคะของบางรังสีเป็นเบอร์ศูนย์สามมันจะเป็นสีแดงแบบแดงเลยทุกคนแล้วก็มันก็จะมีความฉ่ำด้วยนะคะรุ่นนี้อีฟชอบเนื้อเขามากเลย ขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วค่ะ ก็คือไฮไลท์นั่นเองถึงผิวจะไม่ฉ่ำแต่งานไฮไลท์ต้องพุ่งนะคะ เท่าที่สังเกตมาก็คือเหมือนแบบไฮไลท์เขาพุ่งจริงๆค่ะ ซึ่งวันนี้ที่อีฟเลือกมานะคะ ก็คือจะเป็นไฮไลท์ตัวนี้เป็นของคลีนิกนะคะ สีลูน่าพอปนั่นเอง เราก็จะไฮไลท์ไปที่ปลายจมูก ก็ช่วงนี้นิดนึง ช่วงแก้มอาจจะบางๆนะคะ เพราะเขาเน้นไปที่สีของ blush ใช่ไหม เราก็เลยจะบางที่ช่วงแก้มแล้วก็ที่มุมปากด้วย ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ก็คือ finish look ของลุคสาวจีนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ปีนี้ก็มาในแนวนี้นะคะ เป็นลุคที่แบบว่าแต่งได้ทั่วไปหวังว่าทุกคนจะได้นำลุคนี้นะคะ ไปแต่งกันในตรุษจีนนี้นะคะ คิดว่าคงชอบกันเนาะห่างหายกันไปนานกับ How to แต่งหน้าใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่อง onnieyepo กันไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย